สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ที่เห็นก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ก็เจ้า cz75b Omega กระบอกเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ ไกด์หลอดนะครับ หรือไกด์รอดนะครับ บางคนก็เรียกไกด์หลอดบางคนก็เรียกไกด์รอดนะครับ หรือไกด์รอดก็มีนะครับ เจ้าไกด์หลอดนะฮะหรือไกด์รอดตัวนี้นะฮะ นี่นะครับเป็นของเดิมนะฮะเป็นของ cz75b ที่ติดตัวกับปืนกระบอกนี้มานะครับ ในห่วงระยะสัก 10 ปีที่ผ่านมานี่ปืน cz จะเป็นรุ่น 75 Compact นะครับ หรือ P01 นะฮะหรือเป็นรุ่น 75B นะฮะ ก็จะใช้เป็นพลาสติกอย่างนี้นะฮะหรือไม่ถ้าเกิดเป็นรุ่น 75 Compact ก็จะเป็น ตัวเล็กๆยาวๆนะครับงอได้นะครับ ซึ่งผมเองก็จะเปลี่ยนเป็นเหล็กหมดนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันครับ 75B กระบอกนี้ก็เป็นเจ้า ตัวนี้ฮะ ใช้พลาสติกโพลิเมอร์มาจากโรงงานนะครับ งอไม่ได้ฮะแข็งหายห่วงนะครับแต่ของ 75 Compact นี่ งอได้นะฮะ เล็กเท่าไม้เสียบลูกชิ้นนะครับของเจ้า 75 Compact แต่ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ใหญ่นะครับ ผมจะเปรียบเทียบกับ ปากกาหนึ่งด้ามนะฮะ ใหญ่ครับ ใหญ่ประมาณ6มิลหรือ7มิลนะฮะ เดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับ ประมาณ6มิลนะครับ ใหญ่ครับเจ้าตัวนี้ฮะ ก็แข็งแรงหายห่วงครับแต่ว่า ในเมื่อผมซื้อปืนที่เป็นเหล็กทั้งกระบอกแล้วนะครับผมจะเพิ่มชิ้นส่วนที่มันเป็นเหล็กอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับก็ คงไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ยครับผมก็เลย เปลี่ยนเจ้านี่ฮะ เป็นไกด์รอดสแตนเลสนะครับ เป็นไกด์รอดสแตนเลสนะครับ บางคน ก็ไม่เปลี่ยนนะก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่า อยากจะให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบสแตนเลสนะครับ แล้วเราดูกันใกล้ๆนะครับ ก็มีเสียงทักท้วงนะครับว่า จะกลัวไม่กลัวบ่าลังเพลิง บ่าลำกล้องเป็นรอยเหรอหรือหักหรือบิ่นเหรออะไรเงี้ยครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนที่ก็เป็นหลุมรับไว้เนี่ยนะครับ หลุมรับไว้ตรงนี้ไม่กลัวบิ่นเหรอครับหรือไม่กลัวพังเหรออะไรเงี้ย เท่าที่ใช้มานะครับ ก็เกือบ10 ปีนะครับยิงไปรวมๆ 2,000 นัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีรอยเยินนะครับ เห็นไหมครับไม่มีรอยเยินนะครับ จะเป็นพลาสติก เขาบอกใช้เป็นพลาสติกจะไม่ทำให้เยินนะครับแต่ผมใช้เป็นเหล็กก็ไม่เป็นไรนะครับใช้มาร่วม10 ปีนะครับ9 ปีกว่าเกือบ10 ปีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เพียงแค่ ไกด์รอดนะครับมีมิติที่เท่ากันนะครับ ความยาวความใหญ่เท่ากันนะครับแต่นี่ส้นจะหนากว่านะครับ ส้นของไกด์รอดจะหนากว่านะครับแต่ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นไรครับ มิติสัดส่วนเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับเพื่อนๆก็หามาใช้ได้นะครับ ก็ ให้อารมณ์ที่ดูบึกบึนขึ้นอีกนิดนึงนะฮะดูความมีความแข็งแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าปืนของเพื่อนๆจะมีรอยบิ่นหรือรอยเยินอะไรตรงหลุมรับไกด์รอดนะครับ ใช้ได้เลยอย่างสบายใจนะครับ ก็ผมก็จะใช้ต่อไปนะฮะ จะเก็บตัวนี้ไว้นะฮะนี่ก็เก็บมา หลายปีแล้ว 8-9 ปีแล้วครับตั้งแต่ซื้อปืนมาก็ถอดเลยนะครับก็เปลี่ยนเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีผลในเรื่องของการ รีคอยนะฮะ แต่ว่ามีผลทางใจนะครับในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับเพื่อนๆก็ลอง สืบสอบถามกันดูนะครับว่าจะหามาใช้กับปืนczของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดผมนึกอะไรขึ้นมาได้นะเกี่ยวกับczกระบอกนี้นะครับหรือจะทดสอบอะไรก็ เดี๋ยวผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคนที่ติดตามแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับผมก็จะทำคลิปแปลกๆอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่แปลกแปลกบ้างไม่แปลกบ้างนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ